ผลการออกเลขรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก ศูนย์สอง ศูนย์สอง รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง รางวัลเลขหกตัว เลขที่ออก สี่หกศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง สี่หกศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดี ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า